นักร้องลูกทุ่งสาวสุดทนโพสต์ร่ายยาวถึงผู้เป็นแม่ใครจะมองว่าหนูอกตัญญู ธัญญ่าอาร์สยาม โพสต์เฟซบุ๊กถ้าแม่ไปยืมเงินใครห้ามให้ยืมเด็ดขาด เพราะตนตามใช้หนี้เป็นล้านจนไม่มีเงินใช้หนี้แทนแล้ว ยืนยันไม่เคยปล่อยให้แม่ลำบาก แต่ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงจึงต้องโพสต์ยอมเป็นลูกอกตัญญู เมื่อวันที่ 20 เมษายนธัญญ่าอาร์สยามโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่าประกาศเพื่อนๆแฟนคลับทุกคนในเฟซนะคะ จากนี้ไปถ้าแม่หนูทักยืมเงินใครห้ามให้ยืมเด็ดขาด เพราะหนูจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นอีกแล้ว ที่หนูโพสต์นี้หนูไม่มีทางเลือกแล้ว จริงๆหนูแก้ไขปัญหาเดิมๆมาเป็นล้านและหนูก็ยอมและให้โอกาสแม่เสมอนับสิบแต่ครั้งนี้ ถ้าใครจะมองว่าหนูอกตัญญูหนูก็คงน้อมรับค่ะเพราะตัวหนูก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงแล้วจริงๆ หนูไม่เคยปล่อยให้แม่ลำบากหรือหนูเองที่ต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ขอโทษทุกคนที่ต้องเป็นลูกแบบนี้ หนูขอเลวคนเดียวที่ต้องโพสต์แบบนี้ เพราะไม่มีเงินไปใช้หนี้ใครอีกแล้วพอกันที